หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ประสานความร่วมมือการรถไฟแห่งประเทศไทยและเทศบาลเมืองทุ่งสงศึกษาวิจัยการท่องเที่ยวทางรถไฟและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณย่านเมืองเก่าชุมทางทุ่งสง ที่ห้องประชุมอาคารเก่าสยามกัมมาจลอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนายสุชีพสุขสว่างรองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการเดินรถไฟแห่งประเทศไทยและนายทรงชัยวงศ์วัชรดำรงนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสงลงนามความร่วมมือการศึกษาวิจัยการท่องเที่ยวทางรถไฟและปรับปรุงภูมิทัศน์บ้านพักพนักงานรถไฟทุ่งสงบริเวณย่านเมืองเก่าชุมทางทุ่งสงด้วยทุนทางวัฒนธรรมชุมชนบนรากฐานเศรษฐกิจวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์
โดยนำร่องการพัฒนาพื้นที่ประกอบด้วยทางเดินทศพิธราชธรรม ปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนชนปรีดา ถนนธรรมสุนทรอุทิศ พื้นที่บริเวณเดินรับรองยิบอินซอย ลาดชุมทางทุ่งสง บริเวณบ้านพักรถไฟทุ่งสง ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยบริหาร และจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมแห่งชาติครับ
นายกิตติสัจจาวัฒนาผู้อำนวยการบพท.เปิดเผยว่าได้ให้การสนับสนุนทุนวิจัยมาอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ผลสำเร็จที่ผ่านมาคือหลาดชุมทางทุ่งสงเปิดดำเนินการมาแล้ว160 ครั้งสามารถสร้างเงินหมุนเวียนได้กว่า200 ล้านบาทนะครับการลงนามครั้งนี้เป็นการวิจัยเพื่อขยายผลต่อยอดนำองค์ความรู้ไปใช้ในมิติการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวและบริการรวมถึงถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่สังคมและชุมชนในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงต่อไปครับ